อาหารแลงพี่น้อง พี่น้องปองปาย นี่แหละสิ่งที่ฉันต้องการ อุ่นขัวหมูแม่นให้อีลุงบ่
ไว้กินนี่แหละค่ะ ไม่ได้ให้ใคร
อ๋อแม่นให้ลุงกิลุงกิเราบ่กินปลาช่อน พอ ใส่น้ำอะไร
ชิมหน่อยยาย
เก็บมันพริกมาใส่ อีเอ้ย
อืม
จงเมียนแล้ว
เป็นจังหันบ่
อืม
เอาลูกกระเดียวเบิดไปย่างบ่ เอาอย่างจังหันแต่บัดนี้โอ้เอาไข่ก็ได้มื้ออื่นนะ
นั่นแหละ เอาไข่บ่ ต้มไข่ติ
ต้มไข่
มันเหลือแล้วมันเหลือบริจาคแล้ว
แหงต้มลูก
มันเหลือลงทานแล้ว
โอ้แต่คุณแม่เอ๋ยขอต้มสักแพงสอง
พอแล้วพอแล้ว สี่ตัวก็พอ
เอามีปลาดุกบ่
บ่มีปลาดุกบ่มีปลาดุกมีแต่ปลาขอ
สี่ตัวก็ได้สามตัว
สี่ตัวก็พอ กินไม่หมดหรอก โอ้ยใส่ผักขะแยง ต้มปลาจ่อ โลละร้อยเนาะ ชื่อมาแต่บ้านปะ
โอ้ย
พอแล้ว
หมดจอมาค่ะอันนี้ฝีมือหลานสาวทำเองนะคะ
นะ ตำมะละกอเลย
แต่มะละกอของคุณอา
เมนูใครเมนูมันบ่
เรื่องอื่นไม่ใช่ของหลานสาวหลานสาวมีทำอย่างเดียว
อืมยัง
สลับทีค่ะ
มาพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
ลงมือเลย
ลงโหลด
ปลาพอดีเนาะ กี่ขาวกันเกิน อืมก็กินบ่ไม่
มีกระเทียมอ่อน สวัสดีครับพี่น้อง
โต๊ะเลย
อ้าวนางพิธาเนี่ยเก่งครับ เอาให้เจ้า ปีปลากระงอแงไปเลย ปีปลา ไว้อย่างนี้เนาะ
เปิด เดี๋ยวมันจะด่า อืม
อื้อหือ
เพิ่มซีแพ็คก็เออ คือเหรียญจังหน่อย มีการเงียบใช่ปะ อืมเดี๋ยวเลือดออก
ไปตอบในใจก่อน
เขาไหมมีดู
หัวโม <laughs> ไปเบิ่งก่อน
ยัง ยังไม่ทันพูด มันเก่าจองต้น
ยายเป็นนักโปรดจะนะยาย
หอยบ่
โอ้มันโอโปกของเขาแห้ง โพดเป็นหมูว่าเนี่ยโพดนี่
อืม เอามากินเลย ข้าวขาวขาวพี่น้อง อุกไส้นอนมาเลย โอ้ย เราก็บอกกินมันเนาะ
ถ้าก่อนท้าเนาะโอ้จะต้องบ้าเองเลย
ตำเขากินซาบอ่ะ
คันโฮงซีที่บ่มีหมักหินกะ เขายังบอกว่าเขาก็บ่ทันได้เละสัก
อืมก็มันโดนเลยแม่
ดวงเจ้าของบ่ดี
จนเจ็บแขวเลย
ผ่อนคลายผ่อนคลาย ใจหาย
หมูนะคือบ่กินอีกเลย อืม
หมูแบบนี้ดูกับบ่ถนัดปานใดค่ะ
บรรยากาศเย็นมากเลยทุกคน
ก็เป็นผันหอนเนาะ
ก็คือบ่เห็นหญ้าปานใดบ่ อืม
อยากก็บ่กิน
มีข้าวตอนบ่ายสอง
อืม
นี่แหละมันเป็นปฏิเสธเด้
กินข้าว
ไหนอยู่อะ
สบายดีท่านผู้ชมสบายดีพ่อแม่พี่น้อง คุณอามึงจะมาวันไหนนี่
ไม่ตอบบอลน ต้องเราตอบ
บ่เห็นหน้าบักมอนเนาะว่าแล้วกันเนาะ
เห็นล่าสุดกันดูมาเอาชีพ
แม่นบ่ต้องเอามาหมูนะมึงกินโลด
คุณอาโอ้ยคุณอาต้องมารับผิดชอบ
แม่บอกว่าจะเฮ็ดได้เด้อ
บ่อยากนี่สิหากินพร้อมมันดอก เดี๋ยวมันมาก่อน ไปไหว้พระซะก่อน ไว้ในกระโตกพุ่นล่ะ ถ้ามันบ่กินข้าวก่อนได้ เมื่อคืนนี้มันกินมาอะไรนะเมื่อคืนนี้
กินแล้วก็มากินน้ำ เอาแล้วก็
มื้อนี้จะมันกินหยังจอบแจบจอบแจบผู้เดียวมันน่ะ มันไปซื้อของมันสิขึ้น อันตูบมันอยู่
ไม่เอาพี่ดา
ขึ้นซื่อๆแล้วมันสิมีคนไปนอนบ่เนาะ แม่นเรือนหลังใหญ่แล้วก็สิบ่มีผู้นอนแหละ
ไฟ ไฟสีเฝ้าให้คันขึ้น
อืม
ยายบอก
กูบ่กล้านอนอีกเลยบอกตามตรง กูย้าน กูย้านมันลุมลงน้ำ
มันก็บ่รวมแล้วอยู่อะ
มันบ่รู้ดอกนะ
มันบ่ลุมเนาะเอาความคิดนะย้าน
ทางนอนทางฟัน
เอามาน้ำให้กินนี่
พอนอนอยู่นะ
ฝันว่านอนอยู่น้ำเพราะว่ามันตื่นขึ้นมาฝันแสกๆบ่
ฟันว่าฝนตกห้ามแฉะๆบอกอืมเปียกเบิดนะ ตื่นมาประมาณ
เคยได้ทำงานอยู่กรุงเทพห้องคืออยากตายนี่ มาดูบ่งคือนะ ห้องคืออยากตายนี่ฝนตกมาหวา น้ำไหลเข้าเบิด
หลายหลาย
<coughs> ป๊บน้ำกับอีลิลลี่สิว่าในลักษณะอีลิลลี่ที่นมใหญ่ที่กูให้มึงเบิ่งอะตะกี้ยังเป็นกระเทยหัวโปกอยู่ฮะกับผมหยกย้อยอยู่ผมแม่งผมแม่งคือจะตายกระเทยก็ฟอกกระเทยนะเออนี่นี่มันงามแล้วเดี๋ยวนี้
ได้
อ่ะผัวฝรั่งฝรั่งมันก็ได้กินมาเห็บนมมันผ่าคีเลยบ่เนาะ
เอ้า
มื้ออื่นเมื่อกินดองกินดองแล้วเราก็ไปขึ้นเฮือนอือหือเรียนแล้วก็มันเตรียมโตไปเชียร์หน้าฮ้านเอาถือสาดไปจองกันก่อนโลด
เป็นเพื่อน จะอาภาพมาเป็นสบายดีเลย
อันหนึ่งก็จักอยู่ไส
ยังหายไปใส่เบิดนะ
คืออยู่ในแจ
ลองทำอ่ะ
จองหน้าฮ้านกูสิไปนั่งเบิ่งคักๆเบิ่งมันสิลำม่วนอีหลีจะบอกวางบุญบ้านน่ะคือบ่ได้เบิ่ง
ข้างบนบ้านน่ะก็ลำโอ๊ยจักแนวใดบุหนูก็ยังบ่ได้เบิ่ง
อืมมันจะเสิร์ชนำผู้ชาย
ไปตั้งไปนั่งเบิ่งมันก็ม่วนแหละ
เชิญนำผู้ชายนี่
เอาไปเบิ่งคักๆแบบเพื่อถ่ายคลิปถ่ายหยังนำ
เชิญนำผู้ชายแหน่เบิ่งอั่นเบิ่งอีตุ๊กตานั่นเอา
หน้าฮ้านพร้อม
ย้ายจะเบิ่งเพื่อนช้าเชิญนำผู้ชายย้ายจะเชิญหมอลำโอ้ยจะแม่นอยู่แดนใต้แดนเหนืออยู่กับอีแม่
มึงสิเบิ่งอิหยังเพื่อนมึงน่ะ
มันมืดพอเนาะ
มันมีอาวุธอยู่แล้ว
มือบ่ายห้าน้ำมืดเกิน
มันมืดเด้
มึงย้านผู้ชายเอามันไปกินบ่หือ
บ่ได้ย้านดอกผู้ชายมันไปกินน่ะก็ไคอยู่
อืม
ย้านแต่อย่างอื่นนั่นแหละ
อืม
ตื่นมาเพราะว่าบ่เห็นอีเพื่อนโอ้ยไปเห็นอยู่แจวัดก็ตายแล้วอีเพื่อนกู
ก็ปัจจุบันล่อมันมาขาเลยเนาะ
แม่น
ขากับสิเมียเขาเด้อขา กูซอยบ่ได้เด้ออีน้อง ไอ้ซอยบ่ได้เด้อน้องเอา
อีเพื่อนเอ้ยก็ซอยบ่ได้เด้อเฮ้ย
เพราะว่ามึงน่ะ มักยุ่งกับผัวเขาซะเหลือเกิน ยุ่งออกหน้ายุ่งออกตา
น้ำบ่
อืม
น้ำบ่เจ้าก็แห้งน้ำบ่
โอ้ยกูเลยขี้เกียจจ้า เออคือข้อสีแหง อยากกินน้ำบ่ เสพอยู่ตลอด แต่แท้อยากเซิร์งมันครับ ไม่สิบ่ฮู้สันดานน่ะ
ตาปนางงามงามหลายนาง
อืมคนนี้คือได้
คนอ้วนขาวอวบขาว มันมาอ้วนเพิ่ม
ก็ไปกินอะไรก็ยังก็แซ่บ กินไม่เอื่อย อุ้ยมาหาบ่กิน
ผัวเจ้าของเลยอุ้ย
กินเอาไปอุ่น มาสิกินเบิดอันนี้นะ
จะได้แล้วล่ะ หัวน้ำมูลคันปีในลูกกินอยู่กับทอด
อาซื้อตับมาให้น้องนี่ มันบ่พอรู้ เดี๋ยวจะเอาเส้นหมูใส่
สิบห้านาที
ที่ผ่านเลย
อือ
เว้ยแค่นั้นเยอะ
บ่
ไปแล้วพี่น้อง